จี เอ็ม พี เป็นเกณฑ์ข้อกำหนดสุขลักษณะขั้นพื้นฐานที่จำเป็นในการผลิตและควบคุม ทำให้สามารถผลิตอาหารได้อย่างปลอดภัย จี เอ็ม พี Codex หมายถึง ข้อบังคับสากลเกี่ยวกับมาตรฐานด้านอาหาร ซึ่งประกอบด้วย สิบ หัวข้อดังนี้ หนึ่ง วัตถุประสงค์ สอง ขอบข่ายการใช้และนิยามศัพท์ สาม การผลิตขั้นต้น สี่ สถานที่ประกอบการและการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวก ห้า การควบคุมการปฏิบัติงาน หก สถานที่ประกอบการ การบำรุงรักษาและการสุขาภิบาล เจ็ด สถานที่ประกอบการ สุขลักษณะส่วนบุคคล แปด การขนส่ง เก้า ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และการสร้างความเข้าใจให้ผู้บริโภค สิบ การฝึกอบรม ในหัวข้อที่ สาม การผลิตขั้นต้น ได้ทำการตรวจประเมินร้านก๋วยเตี๋ยวโรงอาหารคณะวิทยาศาสตร์ จากการตรวจประเมินพบว่ามีการรับวัตถุดิบเช่น ผักและเส้นมาจากตลาดทั่วไป และถูกจัดเก็บในถังแช่น้ำแข็ง ตู้เย็น โดยในการจัดเก็บทางร้านค้าจะเก็บรวมกันทั้งเนื้อสัตว์และผัก ซึ่งอาจทำให้เกิดการปนเปื้อนข้ามได้ แนวทางในการแก้ไขคือ หนึ่ง รับวัตถุดิบมาจากแหล่งที่ได้รับการรับรองความปลอดภัย เช่น ผัก จะต้องมีการรับรองความปลอดภัยในเรื่องของสารเคมีตกค้าง สอง ในส่วนของการจัดเก็บ ควรจัดเก็บแยกระหว่างเนื้อสัตว์และผักค่ะ ในหัวข้อที่ สี่ สถานที่ประกอบการและการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวก จากการตรวจประเมิน พบว่าภายในร้านมีการจัดเก็บอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการดำเนินงาน และสิ่งอำนวยความสะดวกตามความเหมาะสม การจัดเก็บอุปกรณ์ บางส่วนจัดไม่เป็นระเบียบ เช่น มีด กรวยบรรจุก๋วยเตี๋ยววางบนพื้นโต๊ะ ซึ่งบริเวณพื้นโต๊ะถูกปูรองด้วยหนังสือพิมพ์ หากหนังสือพิมพ์เปียกน้ำอาจจะเกิดการปนเปื้อนจากน้ำหมึกสู่อาหารได้ นอกจากนี้การใช้เขียงที่ทำจากไม้ยังทำให้มีโอกาสปนเปื้อนจากจุลินทรีย์ และเศษไม้จากเขียงได้มาก บริเวณที่ร้านทำความสะอาดมีการสะสมของสิ่งสกปรก และพบว่าทางร้านติดตั้งหลอดไฟโดยไม่มีฝาครอบ ซึ่งอาจทำให้มีแมลงมารบกวน เกิดการปนเปื้อนของแมลงลงสู่อาหาร การระบายอากาศมีการใช้พัดลมตั้งโต๊ะเพื่อช่วยถ่ายเทอากาศ ซึ่งอาจไม่เพียงพอ แนวทางการแก้ไขคือ หนึ่ง การจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆให้เป็นระเบียบโดยแยกเป็นสัดส่วน สอง เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟที่มีฝาครอบ หรือเป็นหลอดไฟที่หล่นแล้วไม่แตก สาม เปลี่ยนมาใช้เขียงพลาสติกแทนเขียงไม้ และไม่ปูพื้นด้วยหนังสือพิมพ์